วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูคลายร้อนจากเครื่องทำน้ำแข็งใสของ Smart Home นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าใน 1 ชุดของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ มีมอเตอร์นะคะ เรานำมอเตอร์เสียบลงที่ฐานค่ะ กดลงไปแบบนี้อาจจะแน่นสักนิดนึงนะคะนำโถปั่นนะคะ ติดตั้งลงไปด้านบนค่ะ สังเกตได้ว่าสองข้างด้านข้างเนี่ยนะคะ จะมีที่ล็อกอยู่นะคะ ใส่ลงไปให้พอดีกันค่ะ แบบนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ฝาปิดค่ะ ฝาปิดอันนี้จะแทนสวิตช์ปิดเปิดได้นะคะ สังเกตได้ว่าจะมี ขีดบอก on off นะคะ พิเศษสุดๆนะคะ เรามีแถมถ้วยใส่น้ำแข็งใสนะคะ แบบนี้มาให้ด้วยในเซตค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตักน้ำแข็งลงไปค่ะ ให้เต็มนะคะ น้ำแข็งที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นน้ำแข็งหลอดก้อนเล็กๆหรือน้ำแข็งป่นแบบนี้นะคะ ที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แล้วเราก็นำขนมปังที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่ถ้วยลงไปเลย ใส่ปริมาณตามที่ชอบนะคะ หลังจากนั้นก็ วางตรงจุดที่รอรับน้ำแข็งนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็หมุนไปทางฝั่งออนนะคะ เห็นได้นะคะว่าน้ำแข็งเนี่ย ป่นละเอียดเป็นปุยเหมือนน้ำแข็งใสที่ทำจากเครื่องใหญ่ๆเลยค่ะเห็นไหมคะ Smart Home ของเราเจ๋งจริงๆน้ำแข็งใสตามปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำหวานลงไปค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เติมนมข้นลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำแข็งใส คลายร้อนไว้ทานในยามบ่าย โดยเครื่องใช้ไฟฟ้า Smart Home ค่ะ